สวัสดีครับข่าวนี้ข่าวใหญ่วิจารณ์กันให้แซดทั่วบ้านทั่วเมืองเรามาถึงจุดนี้กันแล้วเหรอบ้านเรากู้ภัยดับเพลิงเข้าไปช่วยดับไฟแต่ใจต้องร้อนรุ่มเป็นไฟหลังจากช่วยแล้วเพราะโดนตำรวจตรวจค้นกลายเป็นผู้ต้องสงสัยขโมยของภายในฮะซึ่งมีทางกู้ภัยท่านหนึ่งโพสต์ข้อความผ่านทาง
อืม ครับ
Facebook นี้ท่านผู้ชมคือเล่าถึงอาชีพของเขานะฮะว่าอาชีพนี้ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรอยู่แล้วมีแต่เสียกับเสียอาชีพที่ทั่วโลกมองว่าคือฮีโร่ในบ้านเรากลับเป็นความหวาดระแวงเป็นผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ฉวยโอกาสไม่รู้สึกโกรธอะไรนะแต่ในใจทำไมต้องมองพวกเราเป็นแบบนี้บ้านก็ไม่ใช่บ้านเราคนที่เข้าไปช่วยก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องเราสิ่งที่ทำสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่เคยคิดถึงเรื่องตัวเงินเลยไม่ได้คิดจริงๆถ้าเกิดว่าทางเจ้าของบ้านหรือใครที่แทนที่จะมาคอยสงสัยนะฮะให้คำขอบคุณหรือให้น้ำเย็นสักแก้วเราก็ขอบคุณกันมากแล้วนี่ฮะพอโพสต์แบบนี้ปุ๊บและภาพแบบนี้ปุ๊บที่ตำรวจไปตรวจค้นทางดับเพลิงกู้ภัยเนี่ยมันเลยร้อนระอุ
ครับ อืม
ในโลกออนไลน์และในโลกแห่งความเป็นจริงพูดกันเยอะฮะว่าโอ้โห เขาไปช่วยคุณนะ ทำไมต้องกลายเป็นผู้ต้องสงสัยขโมยของ
โอ้
และมันก็มีข้อมูลหลุดออกมาอีกชุดหนึ่งนะในโลกออนไลน์พูดกันว่าอ๋อพอบ้านหลังนี้ทรัพย์สินหายไปยี่สิบล้าน ทางเจ้าของบ้านไปแจ้งความตำรวจก็เลยต้องมาค้น
อา ครับ
นะฮะเรื่องมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าผู้สื่อข่าวของเราคุณณัฐภาคเลยต้องลงพื้นที่พิสูจน์ความจริงครับคุณณัฐภาคก็ไปคุยกับผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพคุณธีรยุทธ์ภูมิศักดิ์นะครับคุณธีรยุทธ์เล่าว่าอ๋อ มันคนละเหตุการณ์กัน
อืม
ไอ้กรณีขโมยของยี่สิบล้านแล้วจับแม่บ้านได้นะฮะมันเป็นเหตุเดือนก่อน
ครับ อืม
ไม่ใช่เหตุล่าสุด
ครับ
เหตุล่าสุดที่ลาดพร้าวร้อยเก้าอันนี้คือเมื่อวานนี้เองฮะช่วงเช้าเมื่อตีสี่สี่สิบสองนาทีโดยภารกิจนี้นะครับทางดับเพลิงกู้ภัยหลังจากได้รับแจ้งตีห้าครึ่งเข้าพื้นที่ไปฮะเสร็จแล้วก็มีการช่วยดับไฟได้ คือใช้เวลาเนี่ยประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่สี่สิบสองเข้าไปดับเพลิงจนเสร็จตีห้าครึ่งนะฮะและพอออกมาปุ๊บต้องมีการตรวจค้นโดยตำรวจฮะ
อ๋อ
ทางผอ.ธีรยุทธ์บอกนี่มันคือขั้นตอนปกติต้องตรวจค้นโดยตำรวจเพื่อให้ชาวบ้านประชาชนรู้สึกสบายใจโล่งใจเพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ของเราก็คือป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมถึงอาสาหน่วยอื่นๆเนี่ย
ครับ อา
เหมือนกับออกมาปุ๊บเอ๊ะมีหยิบสิ่งของอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวจะถูกกล่าวหาทีหลัง
ถูกต้องตรวจค้นเพื่อ ความโปร่งใสว่าอย่างนั้นเถอะและทำมาเป็นสิบปีแล้ว
อืม
ส่วนที่มีอาสากู้ภัยคนหนึ่งเขาไปโพสต์ตัดพ้อแบบนั้นเนี่ย
ครับ
ทางท่านผอ.ธีรยุทธ์บอกว่าคงจะเป็นอาสาจากหน่วยงานอื่นและไม่เข้าใจระเบียบปฏิบัติแบบนี้
ครับ
ที่เขาทำมาเป็นสิบปีแล้วแต่ก็ยอมรับนะว่าไม่ได้ทำทุกครั้งบางครั้งอาสาคนนั้นเขาไม่เคยเจอเจอแล้วอาจจะไม่เข้าใจ
ครับ อา อ๋อ สินของผู้ประสบภัยเนี่ยนะครับเจ้าของบ้านเนี่ยสูญหาย หลังจากนั้นมาเนี่ยในส่วนของกองบัญชาการดับเพลิงหนึ่งเองนะครับผมให้ สั่งการให้ทุกสถานีดับเพลิงในในสังกัดตอนนั้นมีเจ็ดสถานีเนี่ยนะครับ เพื่อความบริสุทธิ์ใจ เมื่อออกจากที่เกิดเหตุ ให้ทำการให้ประสานเจ้าที่ตำรวจท้องที่ที่มา ดูแลความสงบเรียบร้อยเนี่ย ให้ทำการตรวจค้นเจ้าที่ทุกนาย นะครับไม่เว้นแม้กระทั่งอาสาสมัครไม่เว้นแม้กระทั่งผมเอง ผมเองผมทำตัวเป็นตัวอย่าง ให้แสดงความบริสุทธิ์ใจให้เจ้าที่ทำการตรวจค้นเป็นลำดับต้นๆเลยนะครับออกจากที่เกิดเหตุปุ๊บผมเชิญเจ้าที่ตำรวจแล้วบอกว่าให้ทำการตรวจค้นครับ นะครับเพื่อจะได้ลบข้อครหาดังกล่าวส่วนเหตุการณ์น้องผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นน้อง
ผอ.ธีรยุทธ์บอกเหตุการณ์ล่าสุดที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยเก้าเนี่ยลงพื้นที่เองฮะและให้ตำรวจไปตรวจค้นลูกน้องตัวเองไง
อืม ครับ
รวมถึงอาสาจากหน่วยงานอื่นด้วย
อ๋อ
ส่วนที่โซเชียลมีเดียลือกันว่ามันเหตุการณ์เดียวกับทรัพย์สินหาย ยี่สิบ ล้านคนละเหตุการณ์เน้นย้ำนะฮะนั่นคือ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาย่านประเวศไม่ใช่ย่านลาดพร้าวและทางเจ้าของบ้านหลังจากดับเพลิงไปดับไฟเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เห็นเลยว่าทรัพย์สินมันหาย สิบหก รายการตามที่เห็นเลยไปแจ้งความฮะมูลค่ารวมกว่า ยี่สิบ ล้าน
อุ๊ย
มีทั้งปาเต็กฟิลิปรุ่นโรสโกนาฬิกาแฟรงค์มุลเลอร์ต่างหูเพชรสามกะรัตแหวนเพชรทองกำไล สิบหก
เออ
รายการไปแจ้งความนะฮะเสร็จแล้วเลยมีการสอบสวน
ครับ
ทางกู้ภัยทางดับเพลิงนะฮะสรุปก็คือกู้ภัยดับเพลิงเนี่ยไม่ได้เอาทรัพย์สินไปแล้ววันนั้นก็มีตำรวจไปตรวจค้นตัวเหมือนกัน
อืม อ๋อ ทำแบบเดียวกันเลย
ทำแบบเดียวกันนะฮะแต่หลังจากดับเพลิงเสร็จแล้วปุ๊บนะ
อืม
สรุปก็คือหลังจากดับเพลิงเสร็จแล้วปุ๊บตำรวจตรวจค้นก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรเอาไปแต่แม่บ้านของบ้านหลังนั้นอีกเหตุการณ์นะ
อืม
ไม่ใช่เหตุการณ์ล่าสุดนะเมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ประเวศนะแม่บ้านของบ้านหลังนั้นอ้างว่าเป็นเจ้าของบ้านเข้าไปในบ้านและไปหยิบข้าวของฮะสุดท้ายตำรวจก็เลยสืบสวนไปถึงแม่บ้านและจับกุมตัวแม่บ้านนั้นแล้วคนละเหตุการณ์กับลาดพร้าวล่าสุดและท่านผอ.ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพยืนยันนี่คือระเบียบปฏิบัติที่ทำมานานแล้วนะฮะทาง กู้ภัยหนุ่มคนนั้นซึ่งเขาเป็นหน่วยนอก
ครับ ครับ
อาจจะไม่เข้าใจก็ขอให้เข้าใจตามนี้
อืม
อ้อ
ด้วย
ค่ะ
อืม แต่ว่าคือภาพแรกอะ เรา เราก็เข้าใจว่าพอเห็นภาพนี้เฮ้ยเราก็ไม่สบายใจ
ครับ
แต่พอเขาอธิบายแบบนี้ อ้อ เพื่อความเป็นบริสุทธิ์ใจของทุกฝ่ายเลย
อืมเป็น
และทางดับเพลิงเองลูกน้องของท่านธีรยุทธ์เนี่ยก็บอกว่าก็เปิดนะให้มาค้นตัวเพื่อ
ครับ ไม่ได้ว่าอะไร เออ
ค่ะ
ความบริสุทธิ์ใจด้วยนะครับ
ครับ
เออ